เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดรอนุชาติบุนนาค วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ องค์การธุรกิจ ร้านค้า พ่อค้าทั้งหลายเอ่ย ที่ต้องการ ความสนใจ ต้องการการชื่นชมยอมรับจากสังคม ถ้าท่านศึกษาทฤษฎีความจำเป็นพื้นฐาน ห้า ระดับของมัสโลว์ ก็จะเข้าใจชัดเจน เริ่มต้นชั้นต่ำสุดก็คือปัจจัยสี่ เมื่อได้รับปัจจัยสี่แล้ว ก็ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ต้องการได้รับการยอมรับ ต้องการเกียรติยศชื่อเสียง แล้วก็ต้องการที่จะบรรลุถึงจุดหมายสูงสุดตามที่ตนเองตั้งเป้าหมายเอาไว้ นี่เป็นเรื่องปกติของปุถุชน ซึ่งยังมีกิเลสอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับปุถุชนทุกคนย่อมมีความแตกต่างกัน เพราะที่นี่ก็เน้นให้ท่านเห็นความจริงที่เป็นสัจธรรมอยู่เสมอว่าคนทุกคนไม่เท่ากัน สัตว์ทุกตัวไม่เท่ากัน เทวดาทุกองค์ไม่เท่ากัน แม้แต่พระอรหันต์ทุกรูปก็ไม่มีขีดความสามารถเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่าพื้นฐานของท่านนั้น มาจากทางด้านการบำเพ็ญศีล บำเพ็ญสมาธิ สมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐาน จึงแตกต่างกันไปหมด แม้แต่อรหันต์แต่ละรูปก็ไม่เท่ากัน นี่ก็คือความจริงที่เป็นสัจธรรม แต่ว่าผู้คนที่มีคุณธรรม มีศีลธรรม ก็จะแสวงหาจุดเด่นของตนเองได้ ในทางที่ถูกที่ควร ท่านดูกรณีศึกษาสามสองกรณีที่ผมจะขึ้นมายกตัวอย่างเป็นขั้นต้นนี้ซะก่อน ท่านดูอีเอ๋ง กับลิซ่า คุณลิซ่าเนี่ยเขาเป็นเด็กต่างจังหวัด เขาพัฒนาตนเอง เขาฝึกการเต้นการร้องอย่างมีอุตสาหะวิริยะ เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะ จิตตะและวิมังสา ผมทราบข้อมูลมาว่าถ้าคุณลิซ่าฝึกวันละถึงเกือบสิบชั่วโมง ติดต่อกันมาเป็นปีๆ เขาจึงประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชม ไปที่ไหนก็ผู้คนก็ให้เกียรติยกย่อง ถึงแม้จะเป็นเด็กอายุยังไม่มากนักในสายตาของผม แต่ว่าเขาเป็นที่น่าชื่นชม เป็นตัวอย่างแห่งความอุตสาหะ ตรงกันข้าม ท่านดูอีเอ๋ง อีเอ๋งเนี่ยไม่มีความรู้ ไม่มีความคิด ไม่มีวิจารณญาณ ไม่มีศีลธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต แต่มันก็ต้องหาจุดเด่นของมันเองออกมาให้ได้ จุดเด่นของมันก็คือ มันมีพ่อที่เป็นกังฉินช่อราชบังหลวง ก็คดโกงเงินแผ่นดินไปมากมาย ก็ประเคนเอามา มันก็ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย แล้วก็พยายามจะอวดเด่นว่านี่ไงมันมีของราคาแพงๆ ซึ่งในสายตาของคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความคิดแบบเดียวกัน ก็จะชื่นชม อยากจะเป็นอย่างมัน อยากอิจฉามัน แต่คนที่มีสติมีปัญญา ก็เป็นที่สังเวช น่าสมเพชเวทนาว่ามันเป็นคนที่ไร้ค่า ไร้สาระ ไร้แก่นสาร ทั้งสองคนเนี่ย ทั้งคุณลิซ่าและอีเอ๋ง ต้องการจุดเด่นทั้งนั้นแหละครับ แต่คุณลิซ่าเนี่ยสร้างจุดเด่นในทางที่น่าชื่นชมยกย่อง เป็นไปในทางที่สุจริต เป็นตามคุณธรรมคันลองของความถูกต้อง ส่วนอีเอ๋ง เลอะเทอะ ฟุ่มเฟือย ไร้สาระ เพราะว่ามันเป็นคนที่ไม่มีศาสนา มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่จุดเหมือนกันทั้งสองคน สองคนนี้มันต่างกันตรงที่ว่าลิซ่ามุ่งไปในทางที่ดี อีเอ๋งมุ่งสร้างปมเด่นไปในทางฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย โดยเงินที่พ่อมันคดโกงมา ส่วนคุณลิซ่านั้นมุ่งสร้างปมเด่น โดยใช้อุตสาหะวิริยะหยาดเหงื่อของตนเอง สร้างจนท่านได้รับทักษะ ความชำนาญเป็นที่ยอมรับ และเป็นที่ชื่นชม กัน ผลตอบแทนพอๆกันแต่ที่มาต่างกัน แต่ถ้ามองในระยะยาว ลิซ่าจะมีจุดเด่นและสามารถจะสร้างความสำคัญตนเองได้อย่างยั่งยืน ส่วนอีเอ๋งหมดท่า ถ้าหากพ่อมันตายแม่มันตาย มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันทำอะไรไม่เป็น เหมือนกันครับ ถ้าท่านดูการสร้างจุดเด่นของเด็กที่มันเป็นเด็กชั้นต่ำที่เรียกว่าเด็กแว้น ก็ไม่รู้จะสร้างจุดเด่นยังไงต้องการให้เพื่อนยอมรับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผาดโผนแข่งกันอวดกันในทางที่ชั่ว บางคนก็เป็นนักเลงหัวไม้ ไปข่มเหงรังแกคนอื่น บางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตายไปก็เยอะแยะ ถูกตำรวจจับยึดรถไปก็มากมาย พ่อแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ เพราะเด็กพวกนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในครอบครัวที่มีระบบ ฐานะทางเศรษฐกิจต่ำ ความรู้ต่ำ บิดามารดาก็เป็นคนระดับล่างๆ ที่ไม่ได้รับการยอมรับก็ต้องสร้างจุดเด่นขึ้นมา โดยการเด่นในทางชั่ว เพราะเขาเด่นในทางที่ดีไม่ได้ ตรงกันข้ามครับ เด็กที่เด่นในทางที่ดีจนท่านที่โด่งดังไปทั่วโลก ที่ผมรู้จักผมชื่นชมยกย่องเหลือเกิน คือดอกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณ ดอกเตอร์สุรินทร์เนี่ย เล่าให้ผมฟังเอง สองต่อสอง ที่โรงแรมดิอมารอลที่ ที่บริเวณร้านห้องอาหารของโรงแรมนั่นแหละ กินข้าวด้วยกัน ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ไปโรงเรียน แต่ท่านก็พยายามใช้มานะอุตสาหะเล่าเรียนจนได้คะแนนดี ก็ได้รับทุนการศึกษา ในที่สุดท่านก็ดำรงตำแหน่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และก็ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ท่านไม่ต้องมาเป็นเด็กแว้น ท่านไม่ต้องมาเกกเมเลเกเร แต่เด็กที่เกเรนั้นน่ะ บางคนก็ไปจบในคุก บางคนก็ตาย บางคนชีวิตก็ตกต่ำไป เห็นไหมครับ ทั้งสอง ประเภทนี้ ต้องการเป้าหมาย ต้องการการยอมรับ แต่ว่าการหาความสำเร็จนั้นใช้วิธีการแตกต่างกัน คนมีปัญญาก็ใช้วิธีอย่างหนึ่ง คนไม่มีปัญญาก็ใช้วิธีอีกอย่างหนึ่ง ทำไมผมสนใจในเรื่องนี้ เพราะผมทำการศึกษาเรื่องการสื่อสารทางการเมือง การตลาดการเมือง เพราะผมสนใจว่าทำไมคนบัดซบชั่วช้า อย่างไอ้กังฉินแห่งชาติหน้าจัตุรัส จึงได้รับการยอมรับแม้แต่จากคนชั้นต่ำทั้งหลายที่เรียกว่าไพร่แดง มันหลอกใช้ยังไงก็ได้ เพราะมันก็สร้างภาพ โดยแสดงจุด เด่นของมันด้วยการโกหกตอแหล แม้แต่การสร้างภาพโกหก เช่นเมื่อปลายปีกลายนี้มีกรณีน้ำท่วม มันก็ให้ผู้คนทั้งหลายเขาจ้างมาแล้วก็นั่งอยู่ในเรือท้องแบนเป็นเรือกู้ภัย น้ำก็สูงแค่คืบเดียว เรือมันก็ติดกับพื้น แต่มันก็ไม่สนใจ มันก็เดินไปแจกของทำท่าอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้พวกชาวบ้านงงโง่ ยากจนต้องการเศษกระดูกเศษอาหารจากเขา รับเงินมากับไปนั่งในเรือ แล้วก็เล่นละครตามมันไป นี่คือการสร้างปมเด่นโดยวิธีการโกหกตอแหล ก็เหมือนกับไอ้ตี ไอ้ตีก็โกหกเช่นกัน น้ำท่วมสูงแค่หัวเข่าหมา มันก็แกล้งนั่งเป็นเรือบด ทำเป็นไปแจกของ แต่ว่าหมาเนี่ยไม่รู้เห็นเป็นใจกับมัน เพราะเขาไม่รู้เรื่องด้วย ไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อน หมาก็เดินเข้ามา ก็ปรากฏว่าน้ำท่วมแค่หัวเข่าหมา ก็ปรากฏเป็นหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วว่า ไอ้กลุ่มคนพวกนี้ก็ต้องการสร้างปมเด่น โดยวิธีการโกหกมดเท็จต่างๆนานา นั่นก็คือสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของพวกมันนั่นเอง เมื่อวันสองวันนี้ แต่พอยิ่งเมื่อวานนี้ก็มีข่าว คนบ้าๆบอๆทั้งหลาย มีคนหนึ่งมันใช้ชื่อว่าไอสัตว์อสูร สัตว์อสูรเนี่ยผมเข้าใจว่ามันตั้งชื่อของมันเองนะครับ ซึ่งก็ก็เข้าใจได้เพราะคนระดับมันก็ใช้ชื่ออย่างนี้ก็เหมาะสมอยู่แล้ว ที่มันจะคิดถึงในเรื่องนี้ มันก็ไปโวยวายใน อู่ B Quik แล้วก็ไปด่าว่ารถอะไรของมันเนี่ยมันเสียครับ มันก็โบยว่า ทางอู่ B Quik เนี่ยทำให้รถมันเสียที่จริงไม่ใช่หรอกครับ มันก็แหกปากจนทั้งไปกวนประสาทให้กับตำรวจเขา พูดจาก็ไร้กิริยามารยาทถอยสถุนอย่างที่สุด ผู้คนก็กลด่ามันน่าจะเป็นหมื่นๆข้อความแล้วล่ะ ทำไมมันทำอย่างนั้น ที่จริงแล้วทุกอย่างเป็นแผนการของมันทั้งสิ้น เพื่อต้องการความสนใจในการสร้างปมเด่นจากการมีปมด้อยของมัน คนมีปมด้อยเท่านั้นถึงดิ้นรนในการสร้างปมเด่น คนไม่มีปมด้อยไม่ดิ้นรน แล้วทำไมมันต้องทำอย่างนั้น เนื่องจากว่ามันสร้างปมเด่นในทางที่ดีไม่ได้ มันก็ต้องสร้างปมเด่นในทางกวนตีน ภาษาชาวบ้านใช้คำนี้ เพราะเหตุที่ว่า มันกระทำการเนี่ยถอยสถุนผิดมนุษย์ โดยที่ไร้เหตุไร้ผล ผู้คนก็กลด่าตามน้ำกันไปแล้วก็เอาคลิปของมันที่มันทำเองนั่นแหละ แชร์กันไป มันก็ได้คนมาดูมากมายก่ายกอง ที่ดูเนี่ยไม่ได้มาชื่นชมมัน แต่กลด่ามัน และทำไมมันถึงทำอย่างนั้น มันไม่สนใจว่าท่านจะชื่นชมหรือด่ามัน มันสนใจว่าคนดูคลิปของมันเนี่ยมากเพียงใด และแน่แหละครับ จะมีเด็กโง่ๆที่เป็นเด็กชั้นถอยสถุนระดับเดียวกับมันเนี่ยชื่นชม มันจึงพยายามทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา นี่คือการเล่นละครทั้งสิ้น และ ผมต้องชื่นชมบริษัท B Quik ซึ่งเขาเนี่ยตกเป็นผู้ที่มันกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีอย่างรุนแรง เขาก็ น่าจะเข้าใจแผนการของมัน เขาไม่ได้เอาคนมากระทืบมัน เขาไม่ได้ด่าว่ามัน เขาอยากเอาน้ำไปให้มันดื่ม ขอประทานโทษ อยากจะใช้คำว่าเขาอยากเอาน้ำไปให้มันแดก มันก็ไม่แดก มันก็ อัดคลิปของมันต่อไปด้วยเสียงอันดัง ทำไมมันทำอย่างนั้น เพราะมันสร้างบทมาแล้วว่ามันต้องเล่นบทนี้ ผู้คนจะชอบใจมากในการก่นด่ามัน ก็เหมือนกับที่รายการก็จะเอาเรื่องมโนสาเร่ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กมาเสนอกันทุกวันทุกวัน ผู้คนไปดูเป็นแสนแสน แต่คลิปที่สอนเรื่องความรู้ สอนเรื่องธรรมะ คนดูหลักสิบหลักหน่วย นำเสนอออกมาเป็นเดือนแล้วคนดูแค่ไม่กี่ร้อยคนก็มี แต่ เปิดรายการทีไรคนดูเป็นแสนทุกวัน เพราะเขาจับเรื่องอะไรครับ จับเรื่อง บ้าๆบอๆไร้สาระที่ผู้คนมันชอบ เอาเรื่องน้องหญิง เอาเรื่องท่านพี่ เอาเรื่องไอ้บ้าบอทั้งหลาย เอาเรื่องไหทองคำ เอาเรื่องชู้เรื่องเมียมา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้คนคนไทยเนี่ยมันชอบมาก มันเป็นรสนิยมประจำชาติครับ ซึ่งไม่เหมือนกับชาติอื่นครับ แต่เป้าหมายเขาเขาได้ยอดดูเยอะ เขาไม่สนใจหรอกว่าเนื้อหาเขาจะช่วยสังคมหรือทำลายสังคม เขาต้องการแค่ยอดดู มันก็ไม่ได้ต่างกันกับไอ้สัตว์อสูรเท่าไหร่นักหรอกครับ นี่คือครับการตลาดเขาเรียกกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างครับ ท่านผู้ชมครับ ทำไมผมถึงมองอย่างนั้น ตามภาษิต ทางพุทธศาสนา ได้ตรัสไว้ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏฐามิ เจตนานั่นแหละ เป็นที่มาของการสร้างกรรม และก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าวัฏฏะสาม วัฏฏะสาม ประกอบด้วย วงจรของสังสารวัฏที่ไม่มีวันสิ้นสุด ก็คือ กิเลส ส่งผลให้สร้างกรรม กรรมส่งผลให้เป็นวิบาก เมื่อได้รับวิบาก ก็มาพัฒนากิเลสให้แรงกล้า กิเลสแรงกล้าก็สร้างกรรมที่แรงกล้า กรรมที่แรงกล้าก็ได้รับวิบากที่แรงกล้า วิบากที่แรงกล้าก็สร้างให้เป็นเกิดกิเลสที่แรงกล้ากล้า กิเลสที่แรงกล้ากล้าก็ส่งผลให้เป็นวัฏกรรมที่แรงกล้ากล้า กรรมที่แรงกล้ากล้าก็ส่งผลให้เป็นวิบากที่หนักกล้ากล้า มันก็วนกันไปแล้วก็ทวีเป็นการเสริมแรงมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นไอการที่สัตว์อสูรออกมาแสดงกริยาถ่อยสถุนนั้นน่ะเป็นการแสดงละคร แต่พื้นฐานของมันก็ถ่อยสถุนจริงๆ มันจึงแสดงอย่างนั้นขึ้นมา เป็นไปตาม พุทธภาษิตที่ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏฐามิ และเป็นไปตามวัฏฏะสาม ยิ่งทำชั่วคนกลดา คนกลดามาประสบความสำเร็จ มันก็ยิ่งทำชั่ว ยิ่งทำชั่ว ผู้คนก็กลดาดา ผู้คนกลดาดา มันก็ทำกรรมชั่วชั่วชั่ว เมื่อทำกรรมชั่วชั่วชั่ว ก็ก่อให้เกิด กิเลสชั่วชั่วชั่ว หมุนกันไปไม่มีวันสิ้นสุด และทำไมมันต้องเลือกอย่างนั้น อย่างที่ผมนำเรียนมาตอนแรกแล้วว่า เมื่อสร้างปมเด่นในทางที่ดีไม่ได้ ไอสัตว์อสูรจะสร้างปมเด่นในทางที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เอกทำไม่เป็น จะสร้างปมเด่นในการเรียนหนังสือเก่งๆประสบความสำเร็จในชีวิตทำไม่เป็น จะสร้างปมเด่นในเรื่องการมีครอบครัวที่มีความสุขทำไม่เป็น ทำเป็นแต่เรื่องถ่อยสถุนก็ต้องเอาจุดนี้แหละ ซึ่งเป็นจุดแข็งของมันเนี่ยออกมาโชว์ ก็เหมือนกับที่อีเอ็ง สร้างปมเด่นในทางความรู้ไม่มี ความคิดไม่มี การศึกษาไม่มี วิจารณญาณไม่มี ศีลธรรมไม่ดี ความดีงามไม่มี ความซื่อสัตย์ไม่มี แล้วมีอะไร มีสตังค์ มีสตังค์ก็เอาของแพงๆมาอวด เห็นว่ารองเท้ามันคู่ละแสน คู่ละล้าน นาฬิกาบ้าบอคอแตก แต่เนื่องจากรสนิยมมันถอยมาก การแต่งกายถึงจะเพื่อผ้าราคาแพง สิ่งประดับราคาแพง แต่ก็ออกมาเป็นที่เยาะเย้ยเหยียดหยามกัน แต่มันก็พอใจเพราะมีคนพูดถึงมันแล้ว และแน่แหละครับ ต้องมีคนชั้นต่ำความคิดถอยๆเนี่ย ก็ชื่นชมมันว่าโอ้เนี่ยนะเป็นคนเก่งเหลือเกินน่าอิจฉา มีเงินทองร่ำรวยร่ำรวย นี่คือความคิดของคนถอยๆทั่วๆไปก็คือไพร่แดง ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของมัน แต่คนที่มีสติปัญญาก็มองมันด้วยความสมเพชว่าโถ่เอ้ยหนู มีสตางค์ซะเปล่า ปัญญาก็ไม่สามารถพัฒนาตามเงินทองที่มีมาได้ และเงินทองที่มีมาได้ก็เป็นเงินโสโครก เงินจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงของพ่อมันแม่มันโกงเข้ามานั่นเองครับ กลยุทธ์ที่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเรียกว่ากลยุทธ์ในการสร้างความแตกต่าง คนอื่นเขามุ่งมั่นทำดี ฉันต้องมุ่งมั่นทำชั่ว เพราะฉันมีจุดเด่นในเรื่องความชั่ว การสร้างความแตกต่างก็สามารถจะสร้างตลาดใหม่ขึ้นมาได้ เพราะจะมีกลุ่มเป้าหมายที่ชั่วพอๆกัน นั่นก็คือคำตอบที่ว่าทำไมต้องมาโกหกผู้คน ให้ผู้คนนั่งอยู่ในเรือท้องแบน น้ำก็ท่วมแค่คืบ มันก็ยังทำให้ทำท่าเป็นแจกของให้ผู้ชมผู้ชมที่จ้างมันนั่นน่ะแสร้งทำท่าว่ามาขอรับ ส่วน ที่มันบริจาค หรือแม้แต่ไอ้ตีน้ำท่วมแค่หัวเข่าหมาก็แกล้งนั่งเรือมาแจกของชาวบ้าน แต่หมาไม่ร่วมมือร่วมใจกับมัน หมาไม่โกหก หมา น่าจะซื่อสัตย์มากกว่ามัน มันก็เลยจับมาได้ พร้อมกันนั้นก็คล้ายกับไอ้ทรัมป์ ไอ้ทรัมป์เนี่ยสร้างความแตกต่างในการแสดงกริยาถ่อยสถุน เพราะทรัมป์แสดงความสุภาพไม่ได้ ทรัมป์แสดงความฉลาดไม่ได้ ทรัมป์ก็แสดงความโง่ออกมา เช่นว่า จะใช้เงิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ในการสร้าง กำแพงระหว่างชายแดนสหรัฐอเมริกากับนิวกับประเทศเม็กซิโก ซึ่งมีระยะทางเป็นพันๆไมล์ ทำไม่ได้หรอกครับ และทำมาก็ไม่สามารถจะป้องกันคนไม่ให้ หลบหนีเข้าเมืองได้ เพราะกำแพงมันกันได้แต่หมา มันกลคนไม่ได้ แต่มันประกาศออกมาอย่างนั้นก็สร้างความชื่นชมให้กับพวกอเมริกันชนชั้นต่ำ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของมัน ไอ้ทักกี้ ตั้งกลุ่มเป้าหมายเป็นคนชั้นต่ำทางความรู้ความคิดที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือไพร่แดง ไอ้ตีสร้างกลุ่มเป้าหมายคือเด็กโง่ๆในมหาวิทยาลัย เด็กในวัยเรียนซึ่งไม่มีความรู้ไม่มีความคิด ไอ้ทรัมป์กลุ่มเป้าหมายของมันก็คืออเมริกันชั้นต่ำซึ่งกลัวการถูกแย่งงานมาจากคนต่างด้าวไม่เป็นพวกฮิสแปนิก พวกเอเชีย หรือมาจากยุโรป ก็ตอบสนองความต้องการอย่างนี้ นี่คือการสร้างความแตกต่าง เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งทางด้านการตลาด เหมือนกันครับ ทำไมเมื่อก่อน เอ็ม เค เวลาผู้คนไปรับประทานสุกี้ พอถึงเวลาพนักงานเขาก็มาเต้นตามจังหวะเพลงเต้นเต้นเต้น ร้านอื่นไม่มีเลย ช่วงหลังผมไปทานสุกี้ เอ็ม เค เขาก็เลิกเต้นไปแล้ว เพราะในช่วงนั้นเขาต้องการสร้างความแตกต่าง เขาเป็นเจ้าแรกในการนำ ปาล์มท็อป ออกมาในการสั่งสุกี้เครื่องเบิ่มเทิมเลย เพื่อความสะดวกไม่ต้องจดใส่กระดาษ และปัจจุบันนี้ทุกร้านก็ใช้อย่างนั้นแล้ว เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์มันก็สามารถจะใช้การอย่างนี้ได้ ก็สะดวกมากขึ้น แต่ เอ็ม เค เป็นเจ้าแรก เอ็ม เค เป็นเจ้าแรกในการมีการศูนย์พัฒนาบุคลากรของเขา เขาผลิตวัตถุดิบจากศูนย์ รวมแห่งเดียวเพื่อควบคุมคุณภาพ และแจกจ่ายวัตถุดิบนี้ไปตามสาขาต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ร้านใหญ่ๆก็ใช้วิธีการนี้ทั้งสิ้น อย่างเช่น เบริเนส หรือว่าร้านของการบินไทย แม้แต่ ร้านอาหารของ เอช พี ก็ใช้วิธีการอย่างนี้เท่านั้น เขาควบคุมคุณภาพได้ เพราะว่าทำการผลิตจากแหล่งเดียวไม่ได้ผลิตตามสาขาต่างๆ มันก็เป็นการง่าย นี่คือการสร้างความแตกต่างในแต่ละยุคแต่ละสมัยครับ ไอ้สัตว์อสูรก็เหมือนกันครับ การสร้างความแตกต่างเนี่ยมีความสำคัญ เรามาดูสิครับว่ากลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ ในองค์การธุรกิจระดับต่างๆ เขาประกอบด้วยองค์ประกอบสามประการที่ต้องคำนึงถึง ก็คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าเขาต้องการกลุ่มเป้าหมายอย่างไร อย่างไอ้สัตว์อสูรต้องการกลุ่มเป้าหมายก็คือคนไทยทั่วไปที่ชอบกลด่า เห็นคนไม่พอเห็นคนทำท่าทางไม่ถูกใจก็จะด่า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 ตรงกลุ่มเป้าหมาย และเมื่อตอบสนองความต้องการอย่างนี้ แทนที่สัตว์อสูรจะทำท่าทีเป็นคนสุภาพนอบน้อมอ่อนโยน ตามคุณธรรมที่ได้รับการยอมรับ สัตว์อสูรกลับสร้างความแตกต่างในการสร้างความถ่อยความสะทุน แสดงกริยากวนบาทา แม้แต่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ให้เกียรติเขา พูดจาก็ไม่มองหน้าเขาแต่มองจอโทรศัพท์ที่มันใช้อัดคลิป นี่แหละครับ การแสดงถ่อยสถุนชั้นต่ำสุดเป็นการสร้างความแตกต่าง และเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการหาคนที่ติดตามมันก็เพราะว่าคนที่เกลียดชังมันเห็นกริยามันแล้วหมั่นไส้ก็พากันแชร์ไปมากมาย ผมเชื่อว่าท่านที่ชมคลิปเนี้ยปัจจุบันนี้ก็คงเคยประสบเห็นคลิปของไอ้สัตว์อสูรมาแล้วในวันสองวันนี้ นี่คือความสำเร็จของมันอย่างชัดเจนเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจนั่นเองครับ การสร้างความแตกต่าง ในเรื่อง การกำหนดยุทธศาสตร์ลักษณะอย่างเนี้ย มันต้องประกอบด้วยองค์ประกอบอยู่สามประการก็คือ อันดับแรกเลยก็คือสถานะของยุทธศาสตร์ มันต้องการที่จะ มีความได้เปรียบในการแข่งขัน คนอื่นเขาเขาทำรายการดีๆ เขาทำคลิปที่ เป็นที่ชื่นชมสุนทรียภาพ คลิปเรื่องสัตว์เลี้ยง คลิปเรื่องชีวิตในการบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุด คลิปเล่าเรื่องการเป็นอยู่ของเขาในต่างประเทศ คลิปเรื่องการสอนสอนการทำไอที การทำคอมพิวเตอร์ คลิปอื่นๆมากมายก่ายกอง และถอยสถุนสัตว์อสูรก็สร้างความแตกต่าง เพื่อให้มีผู้คนติดตามมันอย่างยั่งยืน คือติดตามด่ามัน นี่คือความสำเร็จ แล้วก็สร้างเป้าหมายสร้างคุณค่าเป้าหมายของมันว่ามันเป็นคนอย่างนี้ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นเขามันเล่นกับเสือบ้างมันด่าว่าคนนู้นคนนี้บ้างไปใส่ร้ายป้ายสีบริษัท B Quik เขาบ้าง B Quik เนี่ยเขารู้ทันเขาก็เลยไม่แสดงกริยาก้าวร้าวตอบ ท่าทีอันแข็งกร้าวของมัน เป็นการสร้างแบรนด์ของมันปัจจุบันนี้มีคนรู้จักสัตว์อสูรมากมายแล้วก็เป็นการสื่อสารให้ผู้คนเห็นว่าเฮ้ยมันมีไอสัตว์อสูรเพิ่มขึ้นมาอีกตัวแล้วในโลกของเครือข่ายสังคมออนไลน์มันสร้างจุดแข็งทางด้านการตลาดของมันด้วยการ ดึงดูดความสนใจของผู้ชมทั้งหลายและมันกำหนดที่อยู่หรือสถานภาพของมันอย่างชัดเจนคือมันเรียกร้องความสนใจได้โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มคนที่ต้องการ ติดตาม สิ่งแปลกๆใหม่ๆ ฉีกออกนอกกรอบของศีลธรรมอันดีเป็นการท้าทาย นี่คือกลยุทธ์ในการสร้างความแตกต่างของมันครับ ลักษณะอย่างนี้ สามารถนำมาใช้ ทำความเข้าใจ การทำ พฤติกรรมหรือการแสดงท่าทีต่างๆของแต่ละคนแต่ละคนได้ท่านสามารถจะมองหลักการสร้างความแตกต่างในกลุ่มของนักการเมืองทั้งหลายได้อย่างชัดเจน ท่านดูพรรคไอ้ตี พรรคไอ้ตีสร้างความแตกต่างนอกจากจะโกหกตอแหลแล้วก็ใช้วิธีการลอกคำพูด ในหนังสือต่างๆออกมาทั้งของไทยและของต่างประเทศ เช่นบางทีมันก็ไปลอกหนังสือเรื่องปีศาจของคุณเสนีเสาพงศ์ลอกสำนวนลอกวลีบางวลีมาซึ่งเด็กรุ่นใหม่มันไม่อ่านหนังสือมันไม่รู้หรอกว่าสำนวนเนี่ยมันลอกมา มันอ่านผมก็อ่าน สำนวนมันที่ลอกมาผมก็เคยเห็นเพราะผมอ่านหนังสือของคุณเสนีเสาพงศ์ผมอ่านแลไปข้างหน้าของศรีบุรพาผมอ่านหนังสือของคุณสดกุลมะโรหิตผมอ่านมากทีเดียวครับทั้งหนังสือที่มีสาระและหนังสือที่เป็นเรื่องโรแมนติกเพราะผมชอบเหมือนกันวรณประมวลมากผมชื่นชม รัตนาวดี ปริศนาเจ้าสาวของอานนท์ผมชื่นชมหนังสือของคุณธมยันตีผมศึกษาหนังสือของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแทบทุกเล่ม สำนวนที่มันลอกมาผมจำได้หมด แม้แต่หนังสือของลีโอตอยสตรอยหนังสือของจางจางรุโซ ที่พรรคไอตีชอบจะลอกมาบ่อยๆเพื่อสร้างความแตกต่างหลอกเด็กที่ไม่มีความรู้ให้เข้าใจว่ามันเป็นคนที่ ฉลาดเฉียบแหลม ผมก็เคยเห็นทั้งนั้น ผมจึงทราบดีว่ามันล่อเข้ามา และประกอบด้วยกลยุทธ์การโกหก ก็สามารถจะเข้าถึงกลุ่มตลาดเป้าหมายของมัน คือเด็กประถม เด็กมัธยม เด็กมหาวิทยาลัย และคนที่ไร้ความรู้ ไร้ความคิด ไร้คุณธรรม ทั้งหลายเหล่านี้มุ่งสู่เป้าหมายเดียว คือกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างครับ อย่าไปกดด่าสัตว์อสูรนักเลยครับ ถ้าเราเข้าใจมาแล้วเราก็มองมันด้วยความสนุกสนานก็แล้วกัน เพราะว่าทุกสิ่งที่มันตะโกนใส่โทรศัพท์อัดคลิป แสดงกริยาก้าวร้าวถอยสถุนต่างๆนานา ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจใส่บริษัท B Quik ใส่ผู้คนทั้งหลายนั่นแหละเป็นการแสดงทั้งสิ้น ส่วนบริษัท B Quik ล่ะ B Quik สร้างความแตกต่างเหมือนกัน จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ B Quik สร้างความแตกต่างอย่างไร สร้างลักษณะที่เป็นสามัญลักษณะของเขา คือท่านถ้าท่านผ่านร้าน B Quik ทุกร้าน จะมีรูปแบบเหมือนกัน ป้ายของเขาจะเป็นพื้นสีเหลือง แล้วก็แสดงถึงบริการเขาในแต่ละอย่าง เช่นตรวจเช็คเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยาง สิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านปุ๊บเห็นปั๊บจำได้เลยนี่ B Quik แล้วเขาก็ตั้งใจสะกดผิดๆ คือสะกดด้วย Q U I K เขาก็ล้อมาจาก Quick Quick คือแปลว่าเร็ว แต่เร็วเนี่ย Q U I C K ทำไมเขาต้องสะกดผิดๆอย่างนี้ เพราะจะได้จำได้ครับ มันก็ทำให้ภาษาวิบัติก็จริงแหละ แต่เป็นกลยุทธ์การตลาดของเขาว่า ถ้ามาถึงที่ร้านของเขาเนี่ย จะจบภายในที่เดียว เขาตรวจเช็คเครื่อง เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เขาเปลี่ยนยาง ผมทำปรับแต่งเครื่องต่างๆนานาได้หมดเลย เร็วใช่ไหม เร็ว ดังนั้นก็ตอบสนองความต้องการของคนยุคนี้ ซึ่งต้องการความเร็ว ค่าบริการอาจจะสูงไปบ้าง สูงกว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ร้านข้างถนนหรือร้านตามปั๊มทั่วไป แต่มันเบ็ดเสร็จ และทุกอย่างเป็นระเบียบ พนักงานเขาแต่งเครื่องแบบ นี่คือการสร้างความแตกต่าง แต่งเครื่องแบบก็คือเครื่องแบบสีเหลือง และก็แต่งกายเรียบร้อย และที่สำคัญ กิริยาเขาที่แสดงออกต่อไอ้ถอยสัตว์อสูรนั่นน่ะ เป็นการสร้างจุดเด่น แทนที่เขาจะเรียกลูกน้องมากระทืบมัน เขากลับเอาน้ำไปให้มันดื่ม เขาพยายามข่มใจ ผมเข้าใจดี เขาข่มใจอย่างรุนแรงทีเดียวว่า ไอ้คนสารเลวอย่างนี้มันเข้ามาเหยียบในร้านของเรา ทำให้ร้านเราเป็นเสนียดเปล่าๆเนี่ย แต่เขาต้องอดทนมัน เขาพยายามพูดจากับมันอย่างดี ผมทราบดีว่าเขากลับกล้ำกลืนฝืนทนมากเลยเดียว แต่เขาประสบความสำเร็จ เขาสามารถจะใช้ธรรมะข่มอธรรมได้ ในขณะที่ไอศูนย์สร้างความปมเด่นปมเด่นทางด้านความต่ำช้า B Quik สร้างความเด่นในเรื่องความดีงาม เรื่องกิริยามารยาทอันเหมาะสม ความแตกต่างที่เป็นกลยุทธ์หลักของทั้งสองฝ่ายนั้น ต่างใช้กลยุทธ์เดียวกัน คือการสร้างความแตกต่าง แต่ B Quick สร้างความแตกต่างในทางที่ดีเป็นทางที่น่าชื่นชม เดี๋ยวผมได้รับผม ตั้งใจจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว เดิมก็จะไปปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงาน แต่ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะไปเข้า B Quick นี่คือผลลัพธ์ที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ ปรากฏกับตัวผมเอง ผมก็ชื่นชมเขา เพราะอะไรครับ ผมมั่นใจว่าค่าบริการเขาต้องแพงกว่าข้างนอกแน่นอน แต่เอาเถอะ มันคงจะไม่มากนักหรอก เทียบเคียงกับการบริการอย่างเป็นระบบ มีระเบียบแบบแผนของเขาเนี่ย เชื่อถือได้มากกว่า ผมจึงคิดอย่างนี้ และเดี๋ยวไม่บ่ายนี้ก็พรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนน้ำมันที่ B Quick ส่วนไอ้ สัตว์อสูรสร้างความแตกต่างในทางต่ำช้า แต่ก็ได้ผลคือมีคนพูดถึงมัน มียอดไลค์ยอดแชร์ มีคนไปดูคลิปของมัน มันไม่สนใจว่าท่านจะชื่นชมมันหรือไม่ เพราะมันไม่แคร์ มันเป็นคนชั้นต่ำ มันได้ยอดไลค์ยอดแชร์ เท่านี้คือเป้าหมายของมันแล้ว ซึ่งมันบรรลุความสำเร็จ ทั้งสองฝ่าย B Quick และสัตว์อสูรประสบความสำเร็จในการสร้าง กลยุทธ์ ความแตกต่าง เหมือนกัน แต่ B Quick ประสบความสำเร็จในเชิงบวก สัตว์อสูรประสบความสำเร็จในเชิงลบ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ผมพลตรีดรอนุชาติบุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ